รวมบัญชีเงินฝากและสลากต่างๆนะครับ ดอกเบี้ยสูงนะ กันประจำสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งมีตั้งแต่อัตราดอกเบี้ย 2% ไปจนถึงสูงสุด 4.3% นะครับ อันนี้รวมสลากออมสินกับสลากออมทรัพย์ธอส.ด้วย นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ธนาคาร Land and House นะครับ เปิดแคมเปญเดือนพฤศจิกายน 2567 นะครับ กับบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศ เงินประจำพิเศษสกุล USD รับผลตอบแทนนะครับ ฝาก 9 เดือนและ 12 เดือน ผลตอบแทนสูงถึง 4.3% ต่อปีนะครับ ต้องฝากเป็นสกุลเงินต่างประเทศเท่านั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน เงื่อนไขรายละเอียดของแคมเปญบัญชีเงินฝากนะครับ 1 สำหรับบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป โดยมีถิ่นที่อยู่ในประเทศหมายถึงบุคคลสัญชาติไทยหรือชาวต่างชาติที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ประเทศไทยเป็นการถาวรนะครับ แล้วก็ผู้มีถิ่นที่อยู่นอกประเทศหมายถึงบุคคลไทยที่มีถิ่นที่อยู่ในต่างประเทศเป็นการถาวรหรือชาวต่างชาติที่เข้ามาอาศัยหรือปฏิบัติงานในประเทศไทยเป็นการถาวรนะครับ 2. การเปิดบัญชีครั้งแรกและการฝากเพิ่มแต่ละครั้งต้องไม่ต่ำกว่า USD 10,000 USD นะครับขึ้นไปและยอดฝากนะครับต้องรวมกันไม่เกิน 200,000 USD ต่อรายลูกค้านะครับต่อระยะเวลาฝากสำหรับเงินลูกค้าฝาก สำหรับลูกค้าฝากใหม่เท่านั้น 3. ธนาคารจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดนะครับพร้อมหักภาษีณที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากร 4. การถอนเงินต้นต้องถอนทั้งจำนวนของแต่ละยอดรายการฝากไม่สามารถถอนเงินบางส่วนได้ 5. นะครับเงื่อนไขการถอนก่อนครบกำหนดนะครับกรณีถอนเงินที่ฝากไว้ไม่ถึง 1 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากแต่ละรายการธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยตามระยะเวลาที่ฝากไว้จริงในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเงินตราต่างประเทศนะครับประเภทออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคารณวันที่รับฝากเงินแต่ละรายการตามประเภทของลูกค้าและหักภาษีให้จ่ายกรณีถอนเงินฝากไว้ตั้งแต่นะครับ1เดือนขึ้นไปนับตั้งแต่วันที่ฝากแต่ละรายการฝากแต่ไม่สามารถครบกำหนดตามระยะเวลาที่ฝากไว้ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยตามระยะเวลาใกล้เคียงณวันที่ถอนนะครับในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเงินตราต่างประเทศ ประเภทประจำปกติตามประกาศของธนาคารณวันที่ฝากเงินแต่ละรายการตามประเภทลูกค้าและหักภาษีให้จ่ายตัวอย่างเช่น เงินฝาก3เดือนนะครับแต่เราฝากเกิน1เดือนและถอนเงินก่อนวันครบกำหนดจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเงินตราต่างประเทศประจำ1เดือนปกติเพราะว่ามันมีแคมเปญ1เดือนด้วยนะครับในกรณีที่ฝาก6เดือนแต่เราฝากเกิน3เดือนแล้วแต่ไม่ครบ6เดือนนะครับและถอนก่อนวันครบกำหนดจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ3เดือนตามปกติก็คือมันใกล้กับแคมเปญตัวไหนเนี่ยนะครับมันก็จะ ได้ดอกเบี้ยในแคมเปญตัวนั้นนะครับอันนี้คือดีนะ บางแคมเปญของบางธนาคารไม่ให้อัตราดอกเบี้ยเลย 6นะครับเงินฝากเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากแต่ละรายการฝากสำหรับเงินฝากประจำพิเศษระยะเวลาฝาก1เดือน3เดือน6เดือน9เดือนและ12เดือนธนาคารไม่รับฝากต่ออัตโนมัตินะครับผู้ฝากต้องติดต่อธนาคารเพื่อถอนเอง ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึง29พฤศจิกายน2567เท่านั้นนะเพราะนั้นใครสนใจนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดกับแคมเปญนะครับของเงินฝากเงินตราต่างประเทศประจำ พิเศษสกุลเงิน USD นะครับ ข้อควรระวังเตือนไว้ก่อนปิดคลิปนี้ก็คือการเปิดบัญชีรวมถึงการทำธุรกรรมเงินฝากเงินตราต่างประเทศให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตามเวลาทำการของสำนักงานใหญ่และยกเว้นวันหยุดตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ประกาศไว้การถอนเงินต้นต้องถอนทั้งจำนวนของแต่ละรายการฝากที่ฝากไว้ไม่สามารถถอนเงินบางส่วนได้และค่าธรรมเนียมอื่นๆที่ธนาคารเรียกเก็บเป็นประกาศในอัตราค่าธรรมเนียมการฝากถอนบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศและบริการต่างๆธนาคารเองมีสิทธิ์ระงับการเคลื่อนไหวบัญชีเงินฝากและหรือทำการอายัดและหรือยกเลิกให้บริการได้ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วนเมื่อพบความเสี่ยงว่าผู้เปิดบัญชีอาจมีวัตถุประสงค์อันมิชอบด้วยกฎหมายหรือผู้เปิดบัญชีมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด ทางกฎหมาย หรือได้รับเงินจากผู้อื่นได้กระทำการโอนเงินเข้าผิดบัญชีหรือในกรณีที่ธนาคารพิจารณาเห็นสมควรและหรือตามข้อกำหนดและเงื่อนไขการเปิดบัญชีเงินฝากที่กำหนดไว้นะครับก็ อาจจะมีการระงับได้เพราะนั้น เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขผลิตภัณฑ์ไม่ว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งมีผลกระทบต่อลูกค้าอย่างมีนัยสำคัญธนาคารเองก็จะมีการแจ้งให้ทราบอย่างน้อยๆ30วันนะครับ ผลิตภัณฑ์เงินฝากนี้นะครับไม่ได้รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากตามจำนวนที่กฎหมายได้กำหนดเอาไว้นะครับเพราะมันไม่ใช่ ตัวเงินฝากทั่วไปนะครับมันเป็นเงินฝากเงินตราต่างประเทศนะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับต่ออายุเงินฝากออมทรัพย์มั่งคั่งร่ำรวยนะครับจากสิ้นสุดเดือนตุลาเป็นนะครับสิ้นสุดเดือนพฤศจิกายน 2567 นะครับในชื่อว่าออมทรัพย์มั่งคั่งร่ำรวยพฤศจิกายนร่ำรวยกันทั่วเมืองนะครับอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2% ต่อปีนะครับสามารถฝากได้กันแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายน 2567 นะครับโดยเปิดบัญชีเงินฝากนะครับเพียง 10,000 บาทนะบุคคลธรรมดาได้รับการยกเว้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับแล้วก็รับเปิดบัญชีทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลสามารถสแกน QR Code ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดการฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ รายละเอียดแคมเปญผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์มั่นคงร่ำรวยเปิดบัญชีฝากขั้นต่ำ 10,000 บาท อัตราดอกเบี้ยต่อปีนะครับมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะอัตราดอกเบี้ยเงินฝากตั้งแต่วันที่เปิดบัญชีนะครับถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 ได้รับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 2% หลังจากนั้นใช้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศปกติของธนาคารณขณะนั้นแล้วก็หากมีการถอนเงินฝากนะครับทั้งเงินต้นหรือดอกเบี้ยนับจากวันที่เปิดบัญชีนะครับถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 หรือปีหน้าเนี่ยนะครับให้ถือว่าเป็นการปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นี้นะครับโดยธนาคารจะคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นรายวันตามยอดเงินฝากคงเหลือนับจากวันที่เปิดบัญชีจนถึงวันที่ปิดบัญชีในอัตราดอกเบี้ย 0.25% ต่อปีทั้งนี้หากดอกเบี้ยที่จ่ายในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์มั่นคงร่ำรวยตามงวดบัญชีนะครับวงเล็บวันที่29 มิถุนายนและ 29 ธันวาคมมากกว่าดอกเบี้ยที่ควรได้รับจริงจากธนาคารจะหักส่วนที่เกินไปจากเงินต้นคงเหลือจากบัญชีผู้ฝากนั่นเองหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับเปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดาคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนสามัญนะครับสถาบันที่ไม่แสวงหาผลกำไรนิติบุคคลหจก.บจก.บมจ.นะครับและบุคคลที่มีถิ่นที่อยู่นอกประเทศกลุ่ม 1 2 3 และ 9 นะครับเปิดบัญชี 1 รายต่อ 1 บัญชีไม่สามารถเปิดบัญชีร่วมได้จ่ายดอกเบี้ยเงินฝากนะครับปีละ 2 ครั้งในวันที่ 29 มิถุนายนและ 29 ธันวาคมโดยคิดอัตราดอกเบี้ยรายวันตามยอดเงินฝากคงเหลือเปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ของธนาคารธอส.นะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์เท่านั้นนะเพราะนั้นใครสนใจสามารถที่จะไปที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง 31 ตุลาคม 2567 เท่านั้นนะครับแคมเปญเนี้ย ไม่มีระบุระยะเวลานะครับว่าสิ้นสุดโครงการเมื่อไหร่นะครับเพราะนั้นถ้าในปีหน้านะครับอัตราดอกเบี้ยมีการปรับลดลงเราอาจจะสวิตช์นะครับตัวบัญชีเงินฝากไปฝากบัญชีอื่นก็ได้นะครับก็จัดสรรเอานะธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับขยายความสุขให้กับลูกค้านะครับด้วยการขยายสลากออมทรัพย์ธอส.นะครับชุดนาคราชนะครับฝากเพียง 1,000 บาทรุ้นรางวัลที่ 1 มูลค่า 2 ล้านบาทเลยทีเดียวโดยการฝากสลากนั้นเงินต้นไม่หายแถมได้ดอกเบี้ยได้กำไรนะครับและ ยังมีโอกาสถูกรางวัลอื่นๆอีกมากมายเดี๋ยวเรามาดูกันสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดนาคราชนะครับเปิดขายหน่วยละ 1,000 บาทอายุสลาก 3 ปีมีโอกาสลุ้นรางวัลตลอด 36 งวดด้วยกัน ระยะเวลานะครับเปิดขายตั้งแต่ 17 เมษายน 2567 เป็นต้นไปจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินโครงการนะครับมีการขยายนะครับความสุขด้วยตัวสลากตัวนี้ก็คือยังเปิดให้ทุกๆท่านนะครับได้ไปซื้อสลากกันอยู่นะครับผลตอบแทนหน้าสลาก 1% ต่อปีเมื่อฝากครบกำหนด 3 ปีลงทุน 100,000 รับผลตอบแทนขั้นต่ำ 1.72% ต่อปีลงทุน1 ล้านบาทนะครับรับผลตอบแทนขั้นต่ำ 1.84% ต่อปีนะครับ ลุ้นรางวัลนะรางวัลที่1รางวัลละ2ล้านบาทจำนวน1รางวัลต่อหมวดรางวัลที่2รางวัลละ 50,000 บาทจำนวน4รางวัลต่อหมวดรางวัลที่3รางวัลละ 5,000 บาทจำนวน40รางวัลต่อหมวดรางวัลเลขท้ายนะครับเลขท้าย3ตัวรางวัลละ100บาทหมุน1ครั้งรางวัลเลขท้าย2ตัวรางวัลละ30บาทหมุน1ครั้งรางวัลเลขท้าย2ตัวของรางวัลที่1รางวัลละ30บาทช่องทางการซื้อสลากนะครับสามารถซื้อได้ที่ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทั่วประเทศนะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์ทั่วประเทศนะหรือแอปพลิเคชัน GHB All Gen นะครับสามารถสแกน QR Code นะครับหรือโหลดแอปพลิเคชัน GHB All Gen ได้เลยนะครับสแกน QR Code ดูรายละเอียดผ่าน QR Code ตัวนี้เพิ่มเติมได้หรือสอบถามโทรนะครับ GH Bank Call Center 026459000 หรือ www.ghbank.co.th นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดนะครับหากสนใจนะครับ การซื้อสลากนะครับมันข้อดีก็คือ ข้อดีของการซื้อสลากเนี่ยนะครับหนึ่งเลยเงินต้นไม่หายแถมได้รุ้นรางวัลคราวนี้ทุกท่านถ้าสนใจก็สามารถที่จะ เข้าไปที่เว็บไซต์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สามารถไปกรอกรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับและจองการซื้อสลากเอาไว้ได้ก่อนเลยนะเนี่ยจะเลือกชุดเลยชุดนาคราชนะครับหน่วยละ 1,000 บาทจะจองกี่หน่วยก็เลือกเอานะครับเวลาที่สะดวกให้ติดต่อนะครับเดี๋ยวเขาจะโทรติดต่อมาให้ข้อมูลรายละเอียดนะครับสะดวกติดต่อจังหวัดไหนนะครับสาขาที่สะดวกนะครับเลือกเอานะครับเนี่ยกรุงเทพก็มีหลายสาขาก็เลือกได้เลยนะครับช่องทางการรับรู้แล้วก็ติ๊กรายละเอียดนะครับก็สามารถที่จะ จองสิทธิ์เอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไป ที่สาขาที่เราจองเอาไว้นะครับเพื่อฝาก เพื่อซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดนาคราชย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตัวสลากตัวนี้นะครับ เงินต้นไม่หายนะครับมีอัตราดอกเบี้ยและได้รุ้นรางวัลใหญ่นะครับ และรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย แจกสะเทือนได้ลุ้นเฮงถึง3ต่อนะครับกับสลากออมสินพิเศษ1ปีทั้งในรูปแบบของใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับลุ้นรับรางวัลรวมนะครับมูลค่า 110 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับมีทั้งหมด 3 เฮงด้วยกันเฮงที่1นะครับวันที่16พฤศจิกายน2567นะครับลุ้นรางวัลพิเศษมูลค่านะครับ40ล้านบาทบวกกับรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทรวมเป็นมูลค่า50ล้านบาทนะครับสำหรับเฮงที่1เฮงที่2นะครับวันที่16ธันวาคม2567นะครับลุ้นรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทนะครับแล้วก็เฮงสุดท้ายนะครับเฮงที่3ลุ้นรางวัลนะครับพิเศษมูลค่า40ล้านบาทบวกรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทรวมเป็น50ล้านบาทนะครับสามารถเริ่มฝากได้ตั้งแต่วันที่17ตุลาคม2567ไปจนถึง15มกราคม2568เลยทีเดียวได้ที่ธนาคารออมสินนะครับไม่ว่าจะผ่านแอป MyMo นะครับหรือทาง หน้าธนาคารก็สามารถไปซื้อกันได้เลยนะครับ ตัวสลากออมสินพิเศษนะครับแบบดิจิทัลและแบบ ใบสลากนะครับตอนนี้นะแบบใบสลากเนี่ย จะเป็นงวดที่609นะครับหน่วยละ100บาทมีสิทธิ์ถูกรางวัลทุกเดือน รวมรางวัล12เดือนนะครับรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายโดยรางวัล และดอกเบี้ยของบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนะครับฝากครบอายุโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากเรียกว่าฝากสลากเนี่ยนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลนะครับมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ ส่วนสลากดิจิทัลนะครับดิจิทัล1ปีเหมือนกันนะแต่เป็นงวดของ607นะครับ607หน่วยละ100บาทมีสิทธิ์ถูกรางวัล12เดือนเหมือนกันนะครับเหมือนแบบใบสลากเลยนะครับทุกประการเพราะนั้นใครสนใจนะครับสามารถซื้อนะครับสลากออมสินได้นะเป็นการออมชนิดหนึ่งนะผมก็เลย แนะนำให้ซื้อนะครับถ้าเกิดใครสนใจในด้านนี้นะครับเดี๋ยว คราวนี้นะครับจุดเด่นของสลากนะครับเราจะมาพูดสลากดิจิทัลนะครอบคลุมทั้งใบสลากและแบบดิจิทัลเลยก็คือครบอายุจะได้เงินต้นคืนนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลทุกเดือนรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็รางวัลพิเศษซึ่งจะจัดในแต่ละช่วงนะซึ่งช่วงนี้จะเป็นรางวัลนะครับทองคำแท่งหนัก10กิโลกรัมนะครับแล้วก็ในออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะฝากถอนได้ผ่านแอป MyMo นะครับง่ายๆตรวจสลากด้วยตัวคุณเองนะครับหรือ รอนะเงินรางวัลโอนเข้ามาอัตโนมัติก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับระยะเวลาการฝากนะครับแคมเปญนะในงวดนะที่607กับ608นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่2กรกฎาคม2567เป็นต้นไปนะครับผู้มีสิทธิ์เปิด แคมเปญสลากได้ก็ต้องเป็นบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่15ปีขึ้นไปอายุสลาก1ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัลถึง12ครั้งด้วยกันนะครับราคาต่อหน่วย100บาทนะครับรายละเอียดดอกเบี้ยนะครับฝาก1ปีได้รับดอกเบี้ย 2.25 บาทต่อหน่วยนะครับอัตรากรณีผิดเงื่อนไขฝากไม่ครบ 6 เดือนละหักส่วนลดนะครับ2บาทต่อหน่วยฝากครบ 6 เดือนแต่ไม่ครบ 1 ปีจะไม่รับอัตราดอกเบี้ยวงเงินการรับฝากนะครับสามารถเลือกวงเงินนะครับในการรับฝากได้ตั้งแต่ 1,000 5,000 10,000 50,000 100,000 500,000 นะครับ2หรือสามารถระบุจำนวนเงินที่ต้องการเช่นนะครับ 1,000 บาทนะหรือสูงสุดไม่เกิน 10 ล้านบาทโดยระบุเฉพาะจำนวนที่หารด้วยพันลงตัวนะครับ3วงเงินการทำรายการสูงสุด 10 ล้านบาทต่อวันนะครับวงเงินรวมการโอนภายในบัญชีตนเองด้วยนะ4ธนาคารนะถ้าเกิดเป็นรูปแบบของ ดิจิทัลนะครับดิจิทัลเนี่ยจะไม่ออกใบสลากให้สามารถตรวจสอบผ่านแอป MyMo ได้5สามารถนะครับฝากเพิ่มในทะเบียนสลากเดิมได้นะครับเรื่อยๆเลยนะออกรางวัลนะครับจะออกรางวัลทุกวันที่16ของทุกเดือนนะครับหยุดจำหน่ายทุกวันที่16ของเดือนนั้นๆนะครับการรับเงินนะโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเผื่อเรียกนะครับที่เป็นบัญชีคู่โอนในวันถัดไปหลังวันออกรางวัลนั่นเองนะครับเงื่อนไขหลักนะหากประสงค์ถอนนะครับสลากฉบับที่ถูกรางวัลควรดำเนินการนะครับหลังจากวันที่ออกรางวัลแล้วนะเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับรางวัลเพราะเงื่อนไขการรับรางวัลเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องถือครองสลากนั้นอยู่นะ อย่าเพิ่งไปถอนก่อนแต่ผมว่าถ้าถูกรางวัลเนี่ยคงไม่มีใครถอนเราคงก็ฝากไปเรื่อยๆนะครับ2ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกนะครับเผื่อเรียกพิเศษนะที่เป็นบัญชีคู่โอนสำหรับการรับโอนเงินนะครับเงินต้นและดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุและเงินรางวัลเข้าบัญชีคือซื้อผ่านแอปดิจิทัลเนี่ยมันดีตรงที่เราไม่จำเป็นต้องเอาสลากไปขายหรืออะไรเงี้ยนะครับมันจะโอนเข้าอัตโนมัติเลยแล้วคุณก็ไปรอซื้อเอานะซื้อทิ้งได้เลยนะครับ3ต้องสมัครใช้บริการผ่าน MyMo นะเฉพาะแบบดิจิทัล นะครับและฝากถอนทำรายการผ่านแอป MyMo 4 ไม่รับฝากบัญชีร่วมหรือบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ 5 ไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์กู้เงินธนาคารออมสินนะครับหลักทรัพย์ประกันผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนของตำรวจอัยการและการประกันตัวในชั้นศาลนะครับหรือหลักประกันการออกหนังสือค้ำประกันหรือ LG นะครับสลากครบอายุนะครับโอนเงินสลากครบอายุและดอกเบี้ยถ้ามีนะครับเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีผู้โอนนะครับ รางวัลนะรางวัลที่1นะครับมูลค่ารางวัลละ10ล้านบาทรางวัลที่2นะครับ1รางวัลรางวัลละ1ล้านบาทรางวัลที่3 5รางวัลรางวัลละ 10,000 บาทรางวัลที่4 10รางวัลรางวัลละ 3,000 บาทรางวัลที่5 15รางวัลรางวัลละ 1,000 บาทรางวัลเลขท้าย4ตัว1รางวัลรางวัลละ200บาทรางวัลเลขท้าย3ตัว1รางวัลรางวัลละ80บาท มีรางวัลเลขท้าย3ตัวที่เพิ่มเข้ามานะเมื่อก่อนมันรางวัลเลขท้าย3ตัวเนี่ยมันเพียงแค่40บาทเองนะอันนี้เพิ่มมา8เพิ่มมาอีก40นะครับเหมือนกับลด อัตราดอกเบี้ยใช่ไหมแล้วมาเพิ่มรางวัลแทนมันก็น่าสนใจดีทีเดียวเลยนะครับถ้าใครสนใจจองซื้อนะครับ ครบอายุนะฝากครบ1ปีจะได้ดอกเบี้ย 0.25 บาทต่อหน่วยคิดเป็นอัตราดอกเบี้ย 0.25% นะครับถอนคืนจะได้รับ100 บาท25 สตางค์นั่นเองการออกรางวัลธนาคารออมสินจะทำการออกรางวัลสลากดิจิทัล1ปีณธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ทุกวันที่16ของเดือนโดยทำการถ่ายทอดสดผ่านสื่อออนไลน์นะครับหรือ Facebook Live นะครับ9 Modern 9 TV ก็สามารถที่จะดูได้นะรางวัลพิเศษสำหรับผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล1ปีและสลากออมสินพิเศษ1ปีแบบใบสลากนะครับโดยรางวัลพิเศษมีจำนวน2รางวัลด้วยกันเงินรางวัลละ40ล้านบาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น80ล้านบาทด้วยกันนะครับคุณสมบัติ1ครั้งที่1ต้องเป็นผู้ฝากสลากออมสินพิเศษ1ปีนะครับ ทั้งแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับระหว่างวันที่17ตุลาคม2567จนถึง15พฤศจิกายน2567นั่นเอง โดยครั้งที่2ผู้ต้องเป็นผู้ฝากสลากออมสินพิเศษ1ปีนะครับแบบใบสลากหรือแบบดิจิทัลในระหว่างวันที่17ตุลาคม2567ถึงวันที่15มกราคม2568นะครับ โดยระยะเวลาการรับฝากนะครับตั้งแต่17ตุลา67ถึง15มกราคม68จำนวนการออกรางวัลนะครับจำนวนรางวัลมี2รางวัลด้วยกันนะครับครั้งที่1จะเป็นวันที่16พฤศจิกายน2567จำนวน1รางวัลรางวัลเงิน รางวัลละ40ล้านบาทแบบกำหนดงวดกำหนดหมวดอักษรของรางวัลพิเศษครั้งที่2วันที่16มกราคม2568จำนวน1รางวัลเป็นเงินรางวัลนะครับละ40ล้านบาทกำหนดงวดและหมวดอักษรของรางวัลพิเศษนั่นเองนะครับเงื่อนไขการรับรางวัล1ธนาคารจะประกาศผลการออกรางวัลพิเศษผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับจะสามารถเช็คได้ผ่านเว็บไซต์ www.ghb.or.th และจะส่งจดหมายลงทะเบียนตอบรับให้ผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับมารับมอบรางวัลเพื่อความโปร่งใสและตรวจสอบข้อมูลของผู้ได้รับรางวัลสลากออมสินพิเศษได้ที่ธนาคารนะครับซึ่งธนาคารจะเปิดเผย ชื่อบุคคลนะครับหมายเลขงวดและอักษรนะครับและหมายเลขสลากออมสินพิเศษที่ได้รับรางวัลและจังหวัดของผู้ได้รับรางวัลนะครับออมสินพิเศษรวมถึงข้อมูลอื่นใดเกี่ยวข้อง กับผู้ได้รับรางวัลสลากออมสินพิเศษเพียงเท่าที่จำเป็น 2 ผู้ได้รับรางวัลพิเศษจะมารับมอบรางวัลด้วยตนเองณธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ 3 ในวันมารับมอบรางวัลผู้ได้รับรางวัลพิเศษจะต้องยังไม่ถอนคืนสลากที่ถูกรางวัลพิเศษนั้นนั่นเองนะครับนี่คือเป็นแคมเปญพิเศษเลยนะเพราะนั้นใครที่เป็นสายออมอยู่ในรูปแบบสลากอยู่แล้วห้ามพลาดเด็ดขาดเราไปลุ้นรางวัลใหญ่นะครับพร้อมกันนะครับ